ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะบ่ว่า FC เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหรือว่าหวยรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือนสิงหาคม 2564 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับพี่น้องนะครับผม ครับก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับทุกคลิปนะครับเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณอาจมีหลุดมีเข้าเป็นบางงวดนะครับเนาะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้องนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงวดประจำวันที่ 12 นะครับของงวดที่แล้วนะครับเนาะคร่าวๆก่อนนะครับเนาะ ครับผมผล หวยรัฐบาลลาวนะครับงวดที่แล้วนะครับ0 0 0 4 1 4 9นะครับเนาะ00นี่เป็นเลขล่างชุด6โตนะครับ41นี่เป็นเลขล่างชุด4โตนะครับส่วนเลขบนก็149กับ49นะครับเนาะ บอลองก็ให้เด่น4เด่น7ฟัน0นะครับผมเนาะกาส่วน0นี่ ส่วน0นี่ก็เข้านะครับมาเข้าตัวเลขล่างชุด6ตัวนะครับเนาะเลข0นะครับแต่ว่าบอลองจับคู่บ่ถูกนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ส่วน7นี่หลุดไปนะครับส่วน7นี่หลุดไปเนาะ ส่วนเด่น4นะครับเด่น4นี่มานะครับพี่น้องเด่น4นี่มา49นะครับ49ตรงๆเลยนะครับผม นี่ครับ49นะครับ49บนนะครับเนาะ ส่วน3ตัว3ตัวบ่มีนะครับเนาะ3ตัวนะครับหลุดไปนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะตัวเด่นก็สรุปแล้วก็เข้า2ตัวเด่นนะครับเนาะเด่น4กับเด่น0นะครับส่วน2ตัวก็มาเจาะเข้า49ตรงๆนะครับเนาะในแนวทางหวยรัฐบาลนะครับสูตรคัด3ตัวเด่นนะครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมในงวดนี้เลยนะครับเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมงวดประจำวันที่16เลยนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่บ่หลองจะให้ไปนะครับ สูตรคัด3ตัวเด่นเนาะ สูตรคัด3ตัวเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ ก็มี9นะครับผม แล้วก็มี8นะครับ บ่ลองยังมัก0นะครับพี่น้องมัก0แฮงนะครับงวดนี้ ขอฟัน0ก็แล้วกันเนาะนะครับเด่น9เด่น8ฟัน0นะครับเนาะ ในสูตรคัด3ตัวเด่นนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่2ตัวเนาะ 08 นะครับ 04 05 นะครับผมเนาะ ส่วนเด่น 9 นะครับ 93 97 แล้วก็ 90 นะครับ ส่วนเด่น 8 83 81 แล้วก็ 89 นะครับผมเนาะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ ส่วน 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวเนาะ ก็จะมี 081 นะครับ แล้วก็ 079 แล้วก็ 804 นะครับผมเนาะ นะครับ เป็นจะได้ครับถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับ FC เนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องบ่ลองกับบ่มีทางรู้ได้นะครับ ว่าแนวทางสิออกตัวใดนะครับ ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ส่วนตัวที่ชอบนะครับผม ก็จะมีนี่เลยนะครับ 08 กับ 04 เนาะ 2 ตัว ส่วน 9 นี่ครับ 9 เนี่ยบ่ลองมัก 97 นะครับ ส่วน 8 นี่ชอบ 83 นะครับผมเนาะ ส่วน 3 ตัวก็ 079 นะครับ แล้วก็ 804 นะครับผมเนาะ นะครับ นะครับผมเดี๋ยวมาให้รับชมนะครับผม นะครับถึกใจกันยังบอกครับถึกใจกันลองแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้องไปพิจารณาเนาะนะครับ ผมสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ ผมงวดประจำวันที่ 16 เนาะเดือน 8 2564 นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้กับบ่าวหลองกับคอแรงใจเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเลยเด้อครับผมเนาะเพื่อบ่าวหลองจะได้มีแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ทิ้งท้ายก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ